皆さんこんにちは setsuna です ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงตัวของ Seiren ก็สำหรับตัว Seiren จะเป็นตัว3ไฟ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากเลยนะ meta นี้เขาเล่นกัน2ไฟ HP จะอยู่ที่ 2,800 ระยะในการล็อกเป้าจะอยู่ที่ 33 stat โดยรวมก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับยิงปกติ ก็จะเป็นการยิงน้ำไปเฉยๆเลย 3 นัดล้ม ดันหน้าเป็นการพุ่งเข้าไป ตีข้าง combo ได้ ตีข้างแบบ combo แล้วกด J
を飲み込む。
จะเป็นการดันศัตรูไป
エコーバ
ตีข้างแล้วกด K จะเป็นการทิ่มรัวๆ combo ยาวนะสำหรับการกดหลังตีจะเป็นการกดท่าเคาน์เตอร์ กดตัว K ดันหน้าจะเป็นการปล่อยน้ำไป stun ศัตรูเป็นขังไว้ศัตรูลอย สามารถต่อ combo ได้สำหรับดันหลัง K จะเป็นการปล่อยม้าน้ำออกมายิงกันนะ ซึ่งศัตรูไม่ล้ม แต่ทำชะงักได้เฉยๆ ไม่มี stun มาสำหรับไฮไลท์ของตัวนี้ก็จะเป็นการกดตัว I อะเนาะก็จะเป็นแปลงร่างกันเป็นร่างยาน เป็นร่างยานเวลายิงปกติ ก็จะยิงขึ้นน้ำไปแล้วก็จะมีม้าน้ำยิงช่วยอยู่ กดดันหลังไม่มีอะไร กดตีด้านหน้า กดตีด้านข้างตอนล่างนี้
波は万物を飲み込む。
combo เหมือนเดิม K ด้านหน้าจะเป็นการยิงคลื่นไปข้างหน้าเนอะ
潮は
ปุ่ม K ซ้าย ปุ่ม K ขวา ก็จะเป็นการยิงน้ำไปนะ กด I ซ้ายก็จะเป็นการกระโดดข้าง ขวาเหมือนกัน ดันหลังเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นดันหน้าจะเป็นพุ่งเข้าไป สามารถกดตีต่อได้
を飲み込む。海の
สำหรับถ้าไม่ตายก็จะเป็นการปล่อยคลื่นไปข้างหน้านะ ก็สำหรับตัวปลดขั้นของ Seiren นะ ขั้นที่1จะเป็นการทำให้เรากระโดดข้างได้โดยที่เราไม่ต้องมี cooldown ในร่างยาน ขั้นที่2นี่เราไม่ต้องสนใจหรอก ขั้นที่3จะเป็นการใช้โล่ เราสามารถเอาโล่ไปเล่นได้ ก็จะมีโล่ที่ปาดไปเป็นคลื่น โล่หมุนตัวแล้วก็ยิงคลื่นน้ำใส่ สำหรับขั้นที่4จะเป็นการ combo skill ขั้นที่5จะเป็นการปล่อย stun ในร่างยานนะ มาเราก็มาดูเกมจริงกันดีกว่าว่าในตัวจริงแล้วจะเล่นยังไง แต่ตัวที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัว T0 ใส่ shooting มา
静寂に
เพื่อความยิงรัวๆนะ
歌声でつなぎ止めてあげましょう。
ไอ้นี่ที่เจออยู่น่าจะเป็นบอทเพราะว่าเวลาที่ผมอัดอยู่ไม่น่ามีคนเล่น
やっと銃口の前に動いてきました。歌声でつなぎ止めてあげましょう。
やっと銃口の前に泳いできました。私の歌は尽きぬ。
โอ้บอดหนี ชิบหายละ แอะ โอ้โดนยาวเลย ทำเวลาต่อด้วย แต่ไม่ได้ยิงฉัน สำหรับคุกน้ำนี่น่ารำคาญเว้ย
遮られた。
แต่ถ้าปลดขั้นมาจะน่ารำคาญกว่านี้เพราะว่าตัวค่อนข้างจะน่ารำคาญมาก เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายสำหรับสามไฟ ก็เก่งอยู่พอสมควร แต่ตัวก็อยากได้ปลดขั้นเพราะว่า ขั้นหนึ่งจะทำให้เรากระโดดได้ แบบโดดแบบไม่ต้องมีคูลดาวน์ แต่พอเป็นขั้นสูงแล้วเราไม่สามารถกระโดดได้
眠りなさい。私。
ฮิบิกิสองตัว
団長さん。
ฮิบิกิตอนนี้มันไม่ค่อยได้เก่งแล้ว
この望むのは、私は犠牲になっ
-2 สำหรับบีมเส้นนี้ค่อนข้างจะน่าเกลียดเพราะว่ามันยิงได้สองเส้น มีจากตัวของซัมมอนด้วยหนึ่งอันแล้วก็
来ました。
ตัวของตัวเองอีก
牛尾は頼れる。
พุ่งมา
やっと銃口の前に泳いできました。
ยัดออก ค่อนข้างจะดีตอนมันเป็นร่างยานไม่เหมือน ไม่เหมือนของตัวฟรีดอมเพราะว่าตอนนี้เวลายิงมันจะมีม้าน้ำคอยช่วยยิง
歌声でつなぎ止めてあげましょう。
ซึ่งเราจะมีมูฟเมนต์ในการเล่นเยอะกว่า ของโบยาว
私の歌声があなたを傷つけて。銃口の前に泳いできました。やっと銃口の前に。私の歌声があなたを傷つけて。
มาอย่าโลอย่างนั้น โอ้แต่ระเบิด ไว้จบเกม
ここまでです。この先に待っているのは沈んでゆく定めのみです。